ห้า อาการกระต่ายท้องอืด โรคกระต่ายท้องอืดเป็นสภาวะที่กระต่ายมีปัญหาในระบบย่อยอาหาร เนื่องจากทางเดินอาหารหยุดการทำงาน หรือลดความสามารถในการย่อยอาหารลง ส่งผลให้อาหารสะสมในทางเดินอาหารนะครับ และส่งผลให้เกิดแก๊สสะสมได้ ทำให้กระต่ายเจ็บปวด และรู้สึกไม่สบาย กระต่ายท้องอืดเกิดจากอะไร หนึ่ง การกินสิ่งแปลกปลอมเข้าไปเช่น พลาสติก กระดาษ หรือเศษไม้ สอง การให้อาหารที่ไม่เหมาะสม เช่น กินแป้งมากเกินไป การกินสัดส่วนของไฟเบอร์ไม่เพียงพอ ทำให้กระต่ายนั้นท้องอืดได้ สาม การที่ลูกกระต่ายตัวเล็กหย่านมเร็วเกินไปก่อนถึงวัยอันควร ทำให้ขาดโอกาสในการได้โปรไบโอติก อาการกระต่ายท้องอืดเป็นโรคที่ควรรีบนำมาพบหมอกระต่าย เพื่อทำการรักษาโรคท้องอืดโดยเร่งด่วน เนื่องจากลำไส้ของกระต่ายค่อนข้างบาง กระต่ายที่ท้องอืดมีโอกาสเสียชีวิตจากความเจ็บปวด เนื่องจากอาการท้องอืดได้ ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่สูงเมื่อเทียบกับสัตว์ชนิดอื่นๆครับ